บัดนี้วันที่27กรกฎาคม2568เป็นวันที่88ข้าพเจ้านายมารุษแสงสุขขอถวายเสียงสดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักครพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทที่1บทกราบพระรัตนาตรัยอรหังสมมาสัมพุโทโธพ,พระควาพุทธธรรมพระควันต,าาาาต,ตังอภิวาทสวัสดิคารโตควตาธโมธรรมนามาสามิสุปฏิปโนภควโตาสาวกสังโฆสังฆังนามาสมิ บทที่สองบทบูชาพระภยรีพิณาตอระหังสมาสุพุโธสุจิรังปลินิพุโตคุเนหิธละมานุธานิปาและมีหิจติสติยาวชีวังอังพุทธังธรรมังสังขังสารนังขโตปูเชมิรัตนัตยังธรรมังจรามิโสทินาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสัมมันตาจักกะวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัตธัรมังกุนิลาชัสสะสุนันตุสักขโมขัง สักเคก,กาเมจารปเปคิลิสิขละตะเปจันตรเควิมาเนที่เปรตเทศจะคาเมตะลวนาขะหะเนเคหวะวัทุหิเคเตภูมาจะยันตุเทวาชละทะละวิสเมยักขคันทัพขนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวะละวัจจะนงางซาทะโวเมสุนันฮฮฮฮฮตุธรรมสวรรกาโลอะยามพะทันตาธรรมสวรรกาโลอะยัมพะทันตา ธรรมสวนรกาโระยำพระทันตาบทที่สี่บทสวดุปุกพะภาคณะมาการนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะ บทที desert, right hands, ่หบทสวดไตสรานคมนปาเถพุทธังสรานังขชามิธรรมังสรานังขชามิสังฆังสรานังขชามิทุติยมปิพุทธังสรานังขชามิทุติยมปิธรรมังสรานังขชามิทุติยมปิสังฆังสรานังขชามิตติยมปิพุทธังสรานังขชามิตติยมปิธรรมังสรานังขชามิตติยมปิสังฆังสรานังคชามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยาคาถา นตถิเมสาะนังอัญญพุทโธเมสระนังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานาถิเมสาะหนังอัญญธรรมโมเมสละหนังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานาถิเมสาะหนังอัญญสังโฆเมสระหนังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทาบทที่เจ็ดบทสติรัตนะปะนามาถาพุทธังนะเมรัตนภูตัสลีและจิตตังทำมังนะเมรัตนภูตัสลีและจิตตัง อ,อธรรมนมัเมรตนะภนะูตะวิสุทธิสาหลังสร้างขังนะัเมรตะนะภูตะสุสีรัติถิเอตังนะมเมตรอรตะนะังรนะัตนาตยะวะหังสัมมาสโมสริตวัตะวะุวิเสสะภูตัง อโยยานยุตตะคุณโยขวสัสสะปวัตตังอสมิตเยมหิปิเตเทวยะถาติทันเทเอกังวินาตะทิตะเลสะมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจะจจิเลนจะปาตุภูตังคัมเพียรยานวิสยังอติทุทัสะทังวินยยหิปันทิตะชะนหิวิชัญญะรูปังโยกรรมหิเกยหยิจิกะทันจุปรภะนิยังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสวิสุตตมปิสมุป,ปัสตังมนสิสุทธปะปสาทถานังปุญญาติการณะมะสมุตตะมะปุณณภูมังทุขขาปะมุจจะณมุขสะนังขาตานังปูชาระเหสุประมังอภิปูชเนยังนิพานาสัจฉิกิริยายุป,ปนิสยถังสัมมากิเลสะมะละโสธานะเศทษิยาจะสาธุหิอัถฐกุสเลหุป,ปเสวนียังปานิหิจปิสระนังขามณียะเมวะ ตัสมาหิตังติรตัตนังสรลนังขตัมหละลัตตินทิวังขะนนเนสุนมะสมานาปูเชมะจาาปิสสตังสุปัสสน,นจิตาตาตถานุป,ปาริจริยาสถานาตาจาปุญเยนะตถา,าสุก,กเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตาสาาาัสสะจทาสะจสะทาปิสุวัติหตุโยเจทะธรรมะวินัยามหิปมาณภูโตโลกุตลาพิสมโยนียโตสุโพชัง ตโสปนิสัยยายายะอายามปิโหตุวัตถุตะเยปร,ริจิตโตสุปัสสาทกาโล <c oughs> บทที่ 8. นมะกาลสิทธิขาถาโยจักขุมาโมหมะลาประกัศโธสะมังว่าพุโทโธสุขโตวิมุตโตมาลาสปาสาวิเนโมจะย,ยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนย,ยังพุทธังว่าลันตังศิลสา,าลมามิ โลกัสนาทันจะวินาจะกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตลายาจวินาสเมนโตธรรมโมทโชโยวิยตัสัตสถุทัสเสสิโลกัสวิสุทธิมักขังนิยานิโกรธรรมมรัสถาลีสาตาวโหสันติกะโลสุจนโนธรรมังวัลังตังศิลสานาม,ามิโม,มหัปปะทารังอุปสันตาทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตลายาจวินาสเมนตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกาสปาปูปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาขาตธรรมังวิธิตังกะโลติสังขังวะลานังศีลสานะมามิพุทธานุพุทธังสัมมาสิลธิติถิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตลายาจวินาสเมโตท๖9 บทสวดนโมการอัฏฐกะคาถานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธสัมมเหสิโนนโมอุตตมะธมมะสสวะคาตเสวะเตนิทะนโมมหาสังฆสัพปิวสุทธสีรทิฏถิโนนโมโอมาตยารัตถสารัตนตยัสสะทุกังนโมโอมกาตีตาสตาสะวัถุตยัสปินโมการลปภาเวนวิคัตฉันตุปัทถวานโมการานุพาเวนสุวติโหตุสัพพทานนโมการสเตเชนะวิถิมิโหมิเตชะวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสวดเอวอมเมสุตังเอกังสมะย,ยังพระขวารสกเกสุวิหารติกปิลาวัตุสมิงมหาวนเนมหาตาภิกขุสังเขนสัสติงงปัญจมมาเตหิตพิขุสเตหิตสพเพเหวาอาละหันเตหิตทัศหิโลทัศหิจะโลกัตถาตุหิตเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหติพระควันตังทัศนายาะพิขุสังคันจะอัตโคจะตุนังสุทธาวาสกายิกานางเทวานางเอตัตโหสีอยังโคพระควา สเกสุวิหารติกปิลววัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนสัตถิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยูเยนาสนิปติตาหุนติภควันตังทัศนายาภิกขุสังขันจะยันุนไมยัมปิเยนาภควาเตนุปะสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควะโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยทาปินามาพระละวา ปุริโสสมมัญชิตตังวาภาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาพาหังสมมินเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตะรหิตาภควโตปุระตปาตุระทังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัททังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตํมหอิวังธรรมะสมยังท่าขีตาเยวะอปราชิตตสังคันเต อัตโคอปราเทวตาพระคัโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิีตัตระพิขโวสมาทังสุจิตตังอัตโนชุกมรมกลงสุสารทีวันเนตานี้ขเหตวาอินทิยานิรักขัน er ica, ติปันิตาติอัตโคอัปปาเทวตาพระคัโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิีเฉตวาขีหลังเฉตวาปลีคังอินท่าขีหลังโอหัดจะมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมลราจกขุมมัตตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัถโคอปาลาเทวตาพระวโตสันติเกอีมังคาทั้งอภาสิเยเกจิพุทธังสาระนังคตาเสนเตคามิสันติอปาญภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปะริปูเลสันติติอัตโคพระวัภิขูอมันเตศีเยภูเยนภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคาตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเฮสุงอติตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา แตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปีไมหังเอตาะหิยปิเตภิกขเวพระวิสันติอนาคตมัทานังอรหันตสัมมาสัมพุทธาแต่สัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวเทวตาสนิปติตาพวิสันติเสยยะถาปีไมหังเอตาะหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุนาสสะทุกังมานสิกโลทภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกูภคะวโตปัจจสซสุภควาเอตัโวจะสีโลกมนุษย์กสามิยถาภูมาตทัทสิตาเยสิตาคิริขพัลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุนโอทาตมนาสาสุทาวิปัสสนาวนาววลาภิโยปัจจสเตยตวาวะเนกาปิลวัทเวตโตอมันตยิสัทธาสาวะเกสัสเนลเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานะทภิกขว แต่จะอาจตัปักกมะลุงสุตตะวะพุทธศาสนัง เตสามปัตุระหุญาณังอมนุสสานัทสันนังอเปเกสัตมัตถคุงสหสังอัฏฐสัตตาลิงสตังเอกสหสานังอมนุสสานมัทสุงอเปเกนัตมัตถคุงทิสาสภาอุตาหุงตันจัสมภังอภิญยญาวะวะกิตวานัจจคุมาตะโตอมัตตยิสัทธาสาวเกสะเสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขวตเยโวหังกิตยิสามิขิลาหิอนุปปัสโสสัตตสหสาวยาคราภุมากปิละวัตวาอิทิมโตชุติมันโตวันลวันโตยัสสิโน โมทมานะอภิกรรมองค์ภิกขุนางสมิติงศ์นางชาสหัสให้โมตา,ายาขานานา้าตะวันนิโนอิทธิมันโตชฉลี่ยมันโตว,วันนวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกรรมองค์ภิกขุนางสมิติงศ์นาง สาตาคิลาติสหัสสายะค้านาน้าตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสัตสิโนโมทมานาอภิกรรมองคุนังสมิติงวนังอิเจเตโซละสาสหัสสายะค้านาน้าตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสัตสิโนโมทมานาอภิกรรมองคุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะค้านาน้าตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสัตสิโนโมทมานาอภิกรรมองคุนังสมิติงวนังกุมาิโาปัญายะค้าหนาหน้าตะวันิเวสนัง พื่โยนางสัตสหัสสังยักษ์นังปิยิรูปาสติกุมพิโลราชขัยเอกโสปะคะสมิติงวะนังโปลิมันจัติสังราชาทัตตะลัทธบภสษาสติขันทพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาวะโวินทนามามภพลาอิทิมันโตเชิดมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกรรมภิกขุนังสมิติงวะนัง ทักขิดนันจะทถิสังราชาวิลุนโหตับปัสสาะสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสสิโซปุตตาปิตาสะพา,ภาวเอินทนามามหพาพราอิทิมันโตอชิติมันโตวันนวันโต,นตยาสสิโนโมทมานาอภ,ภิกรรมมุงภิกขุนางสม,มิติงนางปัจฉิมจัทิสังราชาวิลุปกโปปหภัสสาะสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโซปุตตาปิตาสะพาวเอินทนามามหาพรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสินโนโมทมานาอภิกรรม,มงพิกุนังสม,มิติงวังนนอุตตารานจัติสังราชากุเวโรตับปัสสะสติยัานังอธิปฏิมหาราชายัสสสิโซปุตตาปิตัสสะผ่โวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตเุติมันโตวันนวันโตยัสสสินโน โมทัมานาอภิการมองิกขูนางสมิติวนางปุริมาทิสังทัตอรันโททักิตเนนะวิลุหะโกปัจฉิเมนะวิลุปะโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโอเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทัตถะละมานาอัทถสุวณนการปิละวัฒเวเตสังมายาวิโนซาสาอาคูวันจานิกาสะท่า มายากุเกนทุวิเกนทุวิภูจัวิภูตโตสหจันทโนกามเสโทจัเกนตุมันทุนิมันทุจปะปนาโทโอปะมัญโยจะเทว,วสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทพโณนโรราชาชานะโสสะอ,อาภูปัญจสิโคเจวะติมพลุสุริยวัชสาเอเตจันเงยจะราชานโนคันทพพาสหรา,าชาุภิโวธมานาอภิกรรมงพิคุนังสมิติมนังอาัาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหัตตาชากา กัมพลาสัตตละอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตตลาจะอาคูนาคายะสัสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติวนังเยนาคราเชสหัสหะรันติทิพาทิชาปะขิวิสุทธจักคูเวหายาสาเตวะนุมัจัปตาจิตราสปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชาณมาสิสุปันนาโตเขมมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุพุธังชิตาวชิรหัตเทนะสมุทังอสุลาสิตาภาตาโลวาสวัสเสเ,เตอทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุลาธานาเวคาสาวปจ,จิตติสุจิตติจปหาลาโทนมุจีสหาสัตตันจพระฤริปุตตานังสเพเวโลจานามกาสันในหิตตวพผะลิงเสนังลาหุพัทธมุป,ปาขมุสมโยธานิพัฒนเตภิกุนังสม,มิจติงวานังอาโปจัเทวาปฐวีจัตโตโชวายโยตถาขมุล พอลุนาวาลุนาเทวาสโมจยสะยัสสาสหาเมตากรุณากายิกาอาคูเทวาญัสสินโนทัสเ,เตทัสทากายาสเพนานัตะวน,น,น,นิโนอิติมันโตชิติมันโตว,วันนวันโตยัสสินโนโมทมานาอภิการรงภิกขุนังสมิติงวังเวณทูจะเทวาสหลีจะตสมาจะทเอวยะมาจันทะโปนิสาเทวาจันทะมาโคปุรกิตาสุริยสโสปนิสาเทวาสุริยะมาโคปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลาหกา วสูนางวาสวสเโสโทสกโปรคปับุอรินทโททัศเ,เต,เตทัสะากายาสเพนานาตตะวนิโนอิทิมันโตชุดิมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาอาภิกกาม,มุงภิกขุนางสมิติณวนางอาถาภูสหภูเทวชลมาคีสขขิคาลิวะอาลิทกาจะโลชาจะอมมาป,ปุภาิพาสิโนวารุณาสหาธรรมาจะอจ,จุตาจะอเนชากาสุเลยะลุจิราอาคูอาคูวัสาวเนสิโน ถาเสเตัทสทากายาสเพนะาน,านั่นตวันนิโนอิทิมันโตชดิมันโตว,นวันตว,นวัน,ตวาานโตยะสสิโนโธธมานาอภิกรรม,มุงภิกุนางสมิติงุนางสัมมานามหาสัมมานามานุสามานุสุตตมาขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัถฐคูหาละโยเทายวาเยาจะโลหิตาวาสิโน ปารัขามหาปารัคขาอาคูเทวายัสสินโนทัศเ,เตทัศธากายาสเพนานันตตะวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอาภิกรรม,ม,มิงคุนังสมิติงวนางสุกาการุมหาอนุลาอาคูเวข้าณาสาสหาโะโอทาโอทาตะไครหาปามโหคาอาคูเทวาวิจักขนาสถามัตมาตาหารักขชามิสกาจยสายัสสิโนทันนยังอาคาปัจจุนโนโยทิสาภิวัสติทัศเตทัศธากายาสเพนานัตตะวนิโน อิทธิมันโตชดิมันโตวันนนวันโตยะสัสินโโมทมานาอภิกรรมงภิกขุนางสมิเติงวังเคมียาตุสิตายามากัตกาจายะสัสินโนสัมพิตการามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานาลติโนอาคูอาถาคูปารณิมิตาทัศเตเตทัศธากยาสเณนัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุดิมันโตวันนวันโตยะสัชินโโมทมานาอภิกรรมงภิกขุนางสมิเติงวังสัเทเตเทวนิกายาสเณนัตตะวันิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทิสาสหะ ปอุทธ,ธาชาติมักคิดลังโอคตินมานภาาสวังทั้เขโมคต์ตลังนาคังจันทังวะสิตาติตังสุปร,รม,มาปรม,าตตาามัตโตจักปุตตาอิทิมาตโตสหะสันนางกุมาโลติโสจักโสปะคะสมิตงวะนางสหัสพัมมะโลกาลนางมหาพาม,มาพิติธติอุป,ปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสถาอิสระอาคูปเจกกวัสวัติโนแต่สันจะมัจโตอาคาหะริโตปริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมเก มาลาเสนาะอภิกามิปสัสสะกันหัสสมันทิยังเอทะคันหะทะพันทะทะราเคนะพันธทมมาตุโวสมันตาปฏิวาเลทะมาโวมุนจิทโกชินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนาอเปสยิปานินาตรละมาหะจะสลังกตาวาาะวานะเพลระวังยักถาปาวุสโกเมโคฐานยันโตวสวิจุโกตถาโสปัจุทาวัติสังกุธโธอาศยังวเส ตันจักสสพังอภิญญายะววะกิตวานาจัจคุมาตะโตอมัตยิสทธาสาวเกศส,สเนลเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชาณถาภิกขวเตจะอัตตปักกัมลุงสุตวะพุทธสัสสาสนังวีตราเคหิปักกรมุงเนสังลมัมปิอินชะยงตพเพวิชิตตสังขามพะยาตีตายัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาเต บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตังเสวนาจะพาลนานังปันทิตาน,นันจะเสวนาปูชาจะปูชนียนานังเอตัมมังคลมุตตะมังปติลูปเทศวาโสะจะปุเพจักกะตปุญญาตาอัตาสัมมาปณิทิจะจเอตัมมังคลมุตตะมังพาหุสัจจันจะสิปันจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจา เอตัมมังขละมดตัมมังมาตาปิตัวปัฏฐานาปุตตฐานลัสสังขโหอนาคุลาจะกรรมันตาเอตัมมังขละมดตัมมังทานนั้นจะธรรมะจริยาจะยาตการนั้นจะสังขโหอนวัจชานิกรรมานิเอตัมมังขละมดตัมมังอารติวิรติปปามัจจปานาจัสญโมอัอปปมาโทจะทำเมสุเอตัมมังขละมดตัมมังคาระโวจะนิวาโตจะสันตุทิจักตันยุตากาเลนะธรรมะสวนังเอตัมมังขละมดตัมมัง ขันติจะโสวจะสตาสัมมนานันจะทัศนังกาเลนะธรรมสักกะฉเอตตมังขลมุตตะมังตปโวจะพมัจจริยันจะอริยาสาัจานทัศนังนิพพานสาัจฉฉกิริยาจะเอตตมังขลมุตตะมังพุทธะสโลกธรรมเหิจิตตังยาสานกรรมปติอโศกังวิลชังเขมังเอตตมังขลมุตตะมังเอตาทิสานิกตะวานะสัพพัทธะมะปราชิตาสัพพัทธโสทิงขัันติตันเตสังมังขลมุตตะมันเต บทที่12บทสวดรัตนปาลิตยังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสกเคสุวายังรัตนังปณีตังณนสสังอัติตถาคเตนะอิธรรมปิพุทธเถรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตตังปณีตังยะทัตชะขาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมัติกินจิอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยำพุทธเสโธปริวันนะยีสุจริง สมาธิมานันตาริกัญยะมาหุสมาธนาเตนะสมโณนวิจติอิธรรมปิธรรมเมรัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักินเยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตโุทินานิมหัพพลานิอิธรรมปิสังเครัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุเยสุปยุตตามนัสสะทันเหนานิกามิโนโคตมัสสะสนามหิ เตปติปตาอมตงวิไคหะรัฐามุธานิพุติงพุณจะมานาอิธรรมอิสังเขรัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัธิโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังววลาตัจิตตายาติเกพวสมงิงเตขีนะพีชาอวิดุลหิฉันทานนิพันติทีลาเจถาอย่างปฏิปออิธรรมอิสังเขรัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัธิโหตุบทที่13บทสวดธรรมบทสหสวรรค์ อัตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปรชาอัตทันตาสะโปสะสะนิจังสัญญาตาจาริโนเนวเทโวนคันทพโพนมาโลสหพมุนาชิตังอปชิตังกกยิราตถา,ารูปัสสะชันตุโนบทที่14บทสวดเกตปุตตสูตรภาสิตตมิทางเตนะภควตาชานาตาปสัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอธะตุมเหมะอนุสเวนะมาปรัมมประรยมาอิติกิรยมา ตักสัมปทานเนนมาตักเหตุมานยคเหนามามอาการิปริวิปริวิตักเกนมาที่ถินิชานักขันติยามาพัพพร,รูปรตายะมาสมโนโนโขรุยธาตุเมเหมาอัต,ตานาวชานยธาอิเมระมาอกุสลาอิเมธรมาสาวัจชาอิเมธรมาวินยุขรหิตาอิเมธรมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะถุขายะสังวต,ตันติอัถตุเมเหมปัจฉเหยยธา ยถา,าตุมเหอัตนาวัชยเนยยถาอิเมธมาอุสลาอิเมธมาอนวัชชาอิเมธมาวินโยปสัสสทถาอิเมธมาสวัตตาสมาทินาหิตายะสุขายะสองวัตันติอัถฐตุมเหอุปสัปอุปอป,ปัสมปะฉวิหะเรยธาธาติบทที่สิบห้าบทสวดเกดตบทสวดอุปนิยสูตร อุปนิยติชีวิตรมะปมาโยะลูปณิตาสะนสันต pues <ten> ิตานังเอตังพยังมรณะเปขมาโนปุญญานิกยิราธาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตรมะปมายังฉลูปณิตาสะนสันติตานาเอตังพยังมรณะเปขมาโนโลกามิสังปชะเหสันติเปโคโยทะกาเยนสังยโมวาจายอุทเจตสระตังตัสเปตสะ สุขายาโหติย oh oh ah at at ังชีวมานโนปักรติปุญยังธรรมโมหเวรคติธรรมจาริงธรรมโสุจินโนสุขมาวหาติเอสนิสังโสธรรมเมสุจินเนนทุขติงคัตติธรรมจารีสัพเพสังฆาลาอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัชนิพินทติทุเขเอสมะโควิสุทธิยาสัพเพสังฆาลาทุขาติยถาปัญญายปัสสติอัชนิพินทติทุเขเอสมะโควิสุทธิยา สัพเพธมาอนัตตาติยะถาปัญญายาปัสสติอัถน,นิพินติทุเขเอสมาโควิสุทธิยาบทที่16บทสวดอป,ปันนกชาดกอป,ปันนกัตถานเมเกธุติยังอหุตักกิกาเอตักธัญญายะเมทาวีตังคันเฮยอป,ปันนกัง ภหุงเวสารานางยานติปับพะตานิวานานิจะอารามรุขเจต,ตยานิมนุษยพยาตาชิตาเนตังโคสารานางเขมังเนตังสารานมุตตมังเนตังสารานามาขม,มัสสพพะถุกขาปมุตจ,จติโยจะพุดทันจะทำมันจะสงคัญจะสารานางขโตจะตาลิอริยสัจจานิสัมมาปัญญญาปัสสติถูกขังทุกขสมุปปาทางทุกขสัจจะติกรมังอริยะ อริยันจะอัดถังขี่กลางทุกขูปสมัคามินางเอตังโคสารนางเขมังเอตังสารนมุตตัมังเอตังสาระนมาคัมมะสพทุขาปมุดจตีบทที่สิบเจ็ดบทสดพระเทกรัตตคาถาอติตังนันนาเวนานะวาคะเหมยนะปติกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งยามาไม่ถึง ยาติตีตามปะหะีนันตังอัปัตตันจะอานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตัดเถาะวิปัสสติอสังหิลาอสังกุปังตังวิธามนุพโลหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นนันได้บุคคลนั่นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองเนืองให้ปลุกดวงเถิด อัจเชวากิจจะมาตับปังโกชัญญามะระนังสุเวเพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันทุง่งนาอิโนสังคลันเตนะมาหาเสเนนะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระมะตันทิตังตังเวพัตเถกะละโตติสันโตอาจิกเตมุณีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประกาศนี้แลบทที่18บทสวดพินหะปัจเวกขณะปาถะแปล ชะลาธรมมหิชะลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธทำมมหิพยาทิงอนัตต <an> ิโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรำมมหิมรณนังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปปเยหิมนาเปหินนานาภาโววินาภาโวเราจะลาเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กรรมสโกมิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกะลิสามีกัลยานังวาปาปังวาตัสทายาโทพระวิามี เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆเสื่ไปเอวังอัมเหหิอภินทังปัจเจเวกิตตพังเราทั้งลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิดบทที่19บทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขับปัตตาจนิดทุกขาพยาปัตาาาปตาจนิิพยาโสกับปัตตาจนิิโสกาจหนุกสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพตัง ุญยสัมปะทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาทานังทาทานตุสัทธายะสีหลังราคันตุสัพพทาภาวนาพิรตาห้วนตุขัดชนตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระลัตตาปเจกันนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโซบทที่2ี่บทสวดเทวตาปฏิทานคาถาฮั่นธรรมยังปฏิทานคาถาโยหันามาเซ ยาเทวตาสันติวิหาระวาสิงนีทู่เปยเเลโพธิเขเลต่หิ่งแต่หิ่งตาธรรมธาเนนาภาวันตุปูชิตาโสทิ้งกระโลนเต็ทวิหารมันทะเลเทหลาจะมัจจานะวาก,กาจะพิกกัวซาหลอมิกาธานนปฏิอุปาสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสรา สปานภูตาสุกิตาพระวันตุเตชลาผู้ชาเยปีจจอนสัมภวาสังเสริชาตาอัฐโวปปาติกานิยานิการธรรมววังปฏิจเตสเพปิทูกัสสกโลกตุสังขยังทาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมัทลาจะปกลาสังโคโหตุสมโควะอัฏฐายจะหิตายจะอัมเหระกตุสัพธรรมโมสเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปเวทิเตบทที่21สบดทสดสพปฏิทานคาถาแปล หันธรรมยังปฏิทานะคะถ้าโยห์นามาเซปุญญาสิธานิการตาสญาญานิกาตานิเมเตสัญจะพาคิโนโหตุสตานณตาปนามะกาเยปิยาภูณวันตาไมหังมาตาปิตาทโยทิฐาเมจาะปยาทิฐาวาอันเยมัจจตะเวนิโนสตาติดทันติโลกัสมิงเตภูมาจตตโยนิกาปัเจกะจัตโวกาลาสังสันตาพระวาพระเวยาตังเยปฏิทานเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับปชานนติเทวาเตสังนิเวทะยง มายาทินานะกุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัเพสสตาสธา,าหโนโตุอเวลาสุขชีวิโนเขมาปะทันจะปะปตุเตซา,าสาสิชเตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสีท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยและพบใหญ่สัตว์เราได้ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ขาพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงทึ่งทาน,นกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและนสิสงแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปรลิตและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสด,ดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเวทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมณและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุพระกริ่งภรีพินาธโดยมูล,ลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสําเร็จศักดิ์สิทธุประการเทินสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราดภัยทั้งปวงพ้นจากความกข์กายทุกใจ ทั้งสิ้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนาสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสาเร็จในการวิปัสสนานกรรมฐานเกิดปัญญายาณและ,จะเจริญด้วยจตุรพิษพรชัยทั้ง4คืออายุวะนะสุขะพละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน